อ่ะน้ำตัวเลย
หยกพยัคฆ์ตอแย้มสวนนะ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ ต่อเยี่ยมสวนเรานี่แหละอ่าที่เดิมในกรุงเทพเองมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้าง
ตอแย้มสวน พี่พี่น้องในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เก่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเด่นลำปาวไม่เคยต่อยกันเนาะครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
เป็นมวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเด่นลำปาววางเกมวางแผนไงดี
ต้องรอดูเวที
อืมก็เหมือนต่อยตามสไตล์แล้วก่อนแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อย
วันนั้นต่อยกับใคร
เอยอดปัตตภีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยเก้า
ก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นลดเท่าไหร่
จุดสี่ห้า
จุดสี่นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาชนะใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
สามกิโลแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่า
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็พี่น้องชาวสงขลาเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ้าววันนี้ขอให้โชคดีเอาครับ